สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ต้อนรับัทุกท่านเข้าสู่
บ
Channel Fanboy
กับภารกิจสุดท้ายนายเทวดา
อ่าไม่ใช่ภารกิจเทวดาธรรมดาจ้าเป็นภารกิจ
แล้วก็อีพีสุดท้ายด้วย
อะไรอะภารกิจสาย
ท้ายนายเทวดาจ้าโอ้โห I I wish I could จริงๆพูดเลย
อืม
I
part นี้ต้องบอกว่า part นี้ไม่มีแต่ความสุขเนาะ
ใช่
ทำพูดเลย
มันเริ่มตั้งแต่แบบ
ฉ่ำมาก
เปิดมาเราก็มีความสุขกับ attitude ดีๆของคนไข้
อืม
ใช่คุณไข้แฝดสาม
ชอบจังเลยอ่ะ
ยากนะอย่างที่เรา
คุณไข้ สาม
อืมมันยากนะแต่แบบ
คุยกันตอนตอน react อ่ะ คนที่คนที่อยู่ใน
อืม
phase สุดท้ายแล้วกำลังใจดีขนาดเนี้ยเข้าใจสภาพชีวิตขนาดเนี้ยเจ๋งมากฮะ
อืม
อืม
ชอบอะชอบแบบเห็น
ใช่ชอบ
ชอบเห็นชอบดูอะไรที่แบบว่าคนที่มี attitude ดีๆมีมีความคิด
ชอบจริงซีนนั้น
อืม
บวกอ่ะ
ซีนนั้นดีอืม
สุด
อืม
ซีนนั้นดีจริง
มันหลายเรื่องเนาะมันหลายเรื่องเนาะคือด้วยด้วยความที่ มันเหมือนกับเรื่องเนี้ยเขาเขาเหมือนแบบว่าในที่สุดแล้ว conclude มันอยู่ที่ปากคนไข้คนนั้นอย่างเดียวเลยเนาะ
อืม
อืม
action ของคนไข้คนนั้นคนเดียวเลยคือแบบว่าไม่ว่าชีวิตมันจะเป็นยังไงอ่ะความสุขมันเกิดขึ้นได้ถ้า attitude ตัวเองดีถูกป่ะ
จริง
ใช
อะไรอย่างเงี้ยแล้วนั่นมันก็เป็น
่
make a wish จริงๆเนาะมัน make a wish จริงๆคือคนเรามันจะขออะไรมากไปกว่าความสุขของชีวิตวะ
อืม
ถูกป่ะอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ใช่เออ
แล้วก็ แล้วก็ attitude แบบเนี้ยต่อให้เจอเรื่องเลวร้ายแค่ไหนแบบไหนเข้ามาในชีวิตยังมี attitude แบบเนี้ย มันสบายจังเลยเนาะ
เนาะ
มันเบามันโล่งโปร่งมันมีความสุขจังเลยอ่ะอันนี้คือแบบ
อืม
แล้ว
เออ
แล้วมันส่งมาถึงเราอ่ะ
เนี่ยคือคือ
ใช่
key message หลักๆเนี่ยมันจะมาจากปากของตัวละครที่เข้ามาผ่านเข้ามาเนาะ นึกออกปะแล้วมันแบบ attract อ่ะเออแล้วอันนี้มันมันมันไม่ได้ผ่านมาแค่มันไม่ได้ผ่านมาแค่บท แต่มันผ่านมากับ action ด้วย
อืม
เออเขามีความสุขเขาอะไรอย่างเงี้ยมันดูรู้สึกเออเออเออ สมควรแล้วที่เป็นแฝดสามกับคุณแม่ค้าแล้วก็คุณพี่
นะ
คุณพี่ผู้
คุณที่ผู้
เอ่อ
จัดการ
จัดการ
กลุ่มพี่ผู้จัดการ
เออ ดีจังเลยดีแบบด
คือ
ี
คือเขามองโลกบวกกันหมดเลยนะสามคนพี่น้องอ่ะดูแล้วอ่ะ
อืม
ขำดี
ใช่
ขำคุณผู้จัดการสุดเอาดีๆตอนแรกก็นึกว่าขำนึกว่าขำแบบพี่แม่ค้าเนาะ
เออ
<laughs> พี่ผู้จัดการนั่งขนลุกขนพองอยู่
หนักกว่าจ้ะ
หนักมากปูดปาด
ในอ่าง ไม่ยอม
เหงื่อแตก
มาก
ไม่
พลักพลัก
เออไม่ยอมไม่ยอมไปห้องน้ำด้วยไม่รู้จะอั้นทำไม
กลัวแบบว่ากลัวแฟนคลับมาแบบขึ้นมาทะลุทะลวงแบบศิลปินอย่างเงี้ย
เออ ลุมถึง
ระวังอยู่แค่คนเดียวเองหมอภาคภูมิคนอื่นเขาไม่เห็นมาลุกมาลุมเลย
เออ เออ
ดีดีดี
และความสุขที่สอง
คือ
พลาดไม่ได้เลยคนนี้ก็คือหมอนุงนิ้ง
หมอนุงนิ้งอืม
อืม
หมอนุงนิ้งออกมาทีไรแล้วก็เหมือนกัน
เนาะมันมีความสุขทุกที่อ่ะ
มันคือมันคือพลังบวกอีกเหมือนกันนะหมอนุงนิ้งอะ
ฉันไม่ชอบ
พลังบวกของซีรีส์เรื่องนี้ของเพื่อนเลยอะของเพื่อนรอบตัวเลยอะ
ฉันไม่ชอบ
อุ้ย
อุ้ย
ที่
เขาเขาได้ใกล้ชิดเทวดาฉานละสิ
เออต้องบอกว่า เราเราเห็น
<laughs>
แรงรู้ทัน
เราเห็นพี่ปอนไม่ชอบเราก็มีความสุข
เออ
โอ้
อุ้ย
<laughs>
<laughs>
นี่แรงกว่านะพี่ปอนแรง
อุ๊ปส์ อุ๊ปส์
แชมป์
กว่าผมอีกนะพี่ปอน
แชมป์คิดอย่างนี้กับพี่ใช่ไหม
เป็นอะไรอะไรซาวแท็กด้วยพี่ปอน
ใช่ไหม
หมอนุงนิ้งเหรอ
ต้องเป็นหมอนุ้งนิ้ง
การละคร
เออต้องเป็นหมอนุ้งนิ้งด้วย
ปอนหมอนุงนิ้งเหรอ
พี่ต้องมีซาว
ฉันชอบ
n d แทร็กด้วยนะ
เออพี่ปอนต้องซาวแท็กด้วย
ฉันชอบ คิดมันเรื่องกับพี่น้องแชมป์เลย
<laughs> ชอบความเล่นใหญ่อ่ะ
น้องแชมป์คิดกับพี่มันเรื่อง
อืม
ชอบความเล่นเล่นใหญ่
เออ
เออ
มันดูแบบจริงๆแล้วมันเป็นตัวละครที่มันไม่ควรจะเล่นอะไรเยอะขนาดนี้เนาะแต่ปรากฏว่าเขาเล่นแล้วเราสนุกไปด้วยอ่ะ
จริง
อืม
นึกออกป่ะคือมันขำมันหัวเราะมันมีความสุขไปกับ อาการ ไปกับการแสดงของน้องอะไรอย่างเงี้ยมัน สนุกอ่ะมันตลกมัน
มันเรียวอ่ะพี่ปอนมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าแสดงอ่ะ
เออเออเออ มันพอดีกับตัวละคร
ใช่
แต่มันเหมือน
เนาะ
เออมันเหมือนมันเหมือนเขาเขาเขาปล่อยปล่อยไปเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขาเป็นตัวนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วพอดูแล้วอ่ะหมอภาคภูมิกับหมอนุงนิ้งอ่ะคือเหมือนเพื่อนสนิทกันจริงเลยอ่ะ
อืม
อืม
ต้องบอกว่าพี่จูดเล่น
เหมือนเพื่อนที่เขาเป็นสนิทเออเหมือนเขาสนิทกันจริงๆในชีวิตจริงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนดูแล้วมันไม่ใช่การแสดงว่าเขาเป็นเพื่อนกันอ่ะ
เออ
เวลาเขาเข้าคู่กันทีไรอ่ะชอบดู เอ่อพี่จูดมากเลยอ่ะ เวลาที่เล่นกับหมอนุงนุงนิงอ่ะ นางจะ
มันเหมือน มันเหมือนจูดจะมีมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันสามารถแบบเป็น safe zone ของเขาที่เขาสามารถเล่นอะไรก็ได้อะ
อืม
นึกออกปะ
จริง
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องกากหรือว่าไม่ต้องแบบว่าห่วงว่าตัวเองเป็นพระเอกเพราะตอนนี้กำลังอยู่กับเพื่อนอะเข้าใจพี่ป่ะ
เอออืม
เออมันเลย
จริง
อืม
สามารถแบบว่าจะผลักผู้หญิงออกจะดันหน้าเข้ามาจะแบบว่าจะเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
จริง
จะผลักหัวผลักอะไรมันก็เลยมัน
ดูเป็น อะไรอย่างเงี้ย
มัน
เออ
เป็น comfort zone ของเขามากกว่าการที่จะเล่นกับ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 
มัน อืม
กับตัวละคร
ตัวอื่น
อื่นๆนะเออเออ่
อ่าใช
มันดู
อย่างตอนที่ หมอนนุงนิงร้องไห้เห็นไหม เราจะเอาชายชายเสื้อไปเช็ดน่ะ
เออ
<laughs> ไม่เอากระโปรง
ไม่แล้วชอบหน้าจูตรงที่ตอนตกใจที่หมอนุงนิ้งอยู่ๆก็โอ้โหขึ้นมา <laughs> แบบว่าตอนแรกอะ คือนั่งเซ็งให้เพื่อนปลอบอยู่ดีๆนะ <laughs> อยู่ๆกลายเป็นคนต้องไปปลอบเพื่อนต่ออะไรอย่างเงี้ย
เนอะ
แล้วอะไรที่แบบว่าออกจากปากเอ่อหมอภาคภูมิอ่ะคือสิ่งที่เราคิดอ่ะ
คือแบบ
คืออ่ะโอเคว่าอย่างแชมป์เนี้ยฟังภาษาใต้ไม่ออกอย่างเงี้ย หมอก็จะเป็นตัวแทนอะว่า <laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง ใหม่สิขอภาษากลางหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs>
เออใช่เลยอ่ะคือแบบอย่างที่พี่ปอนบอกเลยว่าเขาแสดงได้แบบเออปล่อยได้แบบสบายใจอ่ะอืมอย่างนั้นเลยจริง
แต่เมื่อกี้อะพี่ก็ฟังกว่าจะออกยากเหมือนกันนะที่หมอมิงพูดอ่ะเพราะนางร้องไห้ไปด้วยไง
อ้าวเหรอ อ๋อ
อ่า
ๆเออ เฮ้ยดีดีชอบอ่ะชอบเลย
นั่นมันสนุกสนุกสนุกคือ energy ของนางอ่ะมัน blend มัน blend ตัวละคร
อืม
ให้ให้แบบใครที่อยู่ใกล้นางคือแค่นางเล่นกับ
อืม
เห็นไหมที่นางเล่นกับไอเนี้ยหมอชนะอะพยาบาลอ่ะ
<laughs>
เออ
เออใช่
อุ้ยอันนั้นชอบมากสำหรับ
โอ้ย
เออซีนนั้นชอบ
อีพีนี้
ชอบ
สนุก
คือ คือมันตัวแทนของติ่ง
ใช
ความ
ถูก
่
อวดอ่ะ
แล้วฉันสามารถ
ฉันฉันมีไม่ได้มีแค่รูปเดียวอ่ะมีเป็นอัลบั้มอ่ะแล้วก็โชว์ตลอดเวลา
เออ แล้วคนอื่นไม่ได้ถ่ายด้วยไงประเด็น
แล้วเวลาเล่นแล้วแล้วเวลาเล่นเขานิ้วชี้เขาเลย
อืม <laughs> แล้วหมุนตัวด้วยนะ
อย่างเงี้ย
full turn full turn ด้วยนะพี่ปอน
เออ
เออคือไม่ลืมคือไม่ลืมอดีตมงอ่ะนึกออกปะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออ
ยังคงคอนเซปต์ของตัวเองไงว่าตัวเองเคยมีมง
อะไรอย่างเงี้ยแบบเนอะ
เออ
คือชอบซีนนี้มากนะจริงๆคือชอบมากเพราะว่ามันเหมือนกับเนี่ยคืออย่างคือ
ชอบชอบ
energy แบบเนี้ยมันต้องอย่างเงี้ยแล้วมันเป็น energy ที่สามารถ
อืม
represent ความเป็นติ่งได้อย่างแบบมหาศาลแล้วปะ
ใช่
สุด
ไม่แล้วมันทำให้เราเห็นว่าหมออ่ะไม่จำเป็นต้องเครียดซีเรียสตลอดเวลาพี่ปอน
สุด อืม
หมอนุ้งนิ้งคือไบโพล่าด้วยนะ
ปะ <laughs>
<laughs> คือสามารถปลอบเพื่อนเสร็จปุ๊บแล้ว
ใช่คือ
<laughs> ลูกเบา
เออ
อย่างเงี้ย
คือเขาเขาสามารถเป็นหมอได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องแบบแบบทำตัวให้แบบ
เออ
นิ่งๆคูลๆตลอดเวลาเนี่ย แล้วมาดูแล้วเข้าถึงง่าย
แต่สวย แต่สวย
เออแต่สวย
อืม
จริงอันนี้
แล้ว
สวย
ยอมรับ
ยิ่ง
จริง
สวยมากด้วย
ไปอีกที่แบบว่าไม่ห่วงสวย
จริง
อืม
คือแบบโอ้โหสวยแบบสวยอยู่แล้วเราเล่นไม่ห่วงสวยมันโคตรสวยเลยเนาะ
ใช
ใช่
โอ้แล้วมันตัวแบบโอ้โหแบบเป็นแล้วเป็นตัวนำพาพลังงานดีๆนำพาความสุขเข้ามาให้ในเรื่อง
่
เราต้องได้ยิ้มตลอดอะเวลาหมอนิ้งออก่
ใช่ ใช
แต่ละซี
อ่ะปรบมือให้หมอหนุ่งนิ้ง
ตอนแรกนะตอนเนี้ยของหมอนุ้งนิ้งอ่ะตอนที่แต่งหน้าอยู่มัวแต่ทาปากอ่ะเรารู้สึกแล้วพลาดแน่แน่
เออ
เออ
เออนึกออกไหมคือแบบมัวแต่ขูดมัวแต่นั่นอยู่นั่นน่ะ
เราคิดเลยว่าต้องพลาด
น้องนุยพลัดแหนนเงี้ยแล้วปะ
เออ แล้วเสร็จแล้วก็มาถึงกว่าจะมาแบบย้วยระยาดอยู่นั่นแหละ
เออ
แล้วพอมาถึงเสร็จแล้วก็แบบว่ามาถึงแล้ว
ใครจะไปรู้ใช่ป่ะ
เอาสิ
คือเราอ่ะ
พยาบาลยังได้หน้าผู้จัดการอยู่เลย
ถูกไหมแล้วคิดดูเนี่ย
อืม
อ๋อ
คือแบบว่าเขาคือบทช่วงเนี้ยพี่ว่าช่วงเนี้ยเขานำเสนอดีนะ คือแบบว่าทำให้เรารู้สึกพลาดแน่พลาดแน่
โอ้โห
ไม่แล้ว
หมอตรงนี้พอเถอะเดี๋ยวมึงจะเขาจะกลับแล้วนะอะไรอย่าง
ชัวร์ เขาไปแล้ว
แล้วในซีนน่ะคือพยาบาลก็พูดด้วยนะว่าเขาไปแล้วเพิ่งมาเขาไปแล้วได้ยินนะพยาบาล
เงี้ย เออ
เออ
พูดอ่ะ
เออ
ซึ่งพยาบาลเองอ่ะบทพยาบาลอ่ะก็เหมือนเราไงคิดว่าพลาด
เออ
สรุปแล้วเต็มโทรศัพท์ไปแล้วจ้า
อืม
อ
คืออ๋
คนที่พลาดอะ
ืม
อเพิ่ง
พวกเราเดาพลาดเนี่ยหรอ
เออ ใช่
เพิ่งจะรู้ว่าการแต่งหน้าของเขาว่าแต่งเพื่อที่จะมาอวด
เออ
มาเออมาเขาเรียกอะไรมาขิง
เออไม่ใช่แต่งเพื่อจะมาถ่าย
แต่งมาขิงพยาบาลคนสองคนนั้น
เออ
เออ
แล้วเดินมาแบบว่า
เก็บท่านี้ไว้นะเวลาเรามีรูปเราจะทำท่านี้บ้าง
<laughs>
I love I love จริงๆ energy นาง
จริง
ทำไงดีอะอยากให้นางเล่นซีรีส์เรื่องอื่นอีกอะ
I love พี่ว่าผู้จัดต้องเห็นเชื่อพี่ไหม
อืมเชื่อเออ
เห็น
ผู้จัดต้องเห็นผู้จัดต้องเห็น
ไม่ละอ่ะถ้าเราเป็นหมอลุงนิ้งอ่ะทีนี้อุ้ยตายห่าแล้วเพื่อนเราไปเป็นแฟนกับลูก สบายใจแล้วทีเนี้ย
มีคน
แล้วก็
ไม่
ดูแลอย่าง
ต้องสบาย
ได้
ดี
เพราะว่าเราเราเรามั่นใจในตัวเพื่อนเรา
ใช่
อืม
ถูกปะล่ะว่าเพื่อนเราแบบเป็นประเภทสายแบบรักมั่นรักเดียวเจนจิลาสุดๆนึกออกมา
ใช่แล้วทีนี้
อืม
ใช่อ่ะ
ก็อ่ะเราแล้วทีนี้เราก็ได้เจอลูกทุกวันแน่นอนเพราะว่าเพื่อน
ใช่เพราะเป็นหมัมหมี่
ถูก
ยังไงแชมป์ไม่ใช่อ่ะคืออะไร
ไม่ไม่รู้ความรู้สึกเราแบบว่า ไม่ได้อ่ะ
อันไหนขี้อิจฉาและอันไหนขี้อิจฉาค่ะ
ไม่ได้คือ
เอออาจจะอิจฉาก็ได้แต่แบบ
<laughs>
<laughs>
ไม่ได้คือหมายถึง
ไม่ได้
อะไรไม่ได้
ห้าม ไม่ให้เพื่อนไปเป็นแฟนกับลูกเรา
เอา
เขาเขาเป็นกันมาก่อน
เอา เอา
แชมป์เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความรักนะห้าม
ไม่ไม่สม
อืม
นะ
สมมุติสมมุติถ้าแบบว่าเราเป็นหมอนตรงนี้
ไม่มีสมมุติอันนี้เอาจริงดูท่าทางแล้ว
จริง
ไม่ได้เราอิจฉา
ใช่ไหม
อันเนี้ยคือส่วนตัวแล้วแหละ
เราจะไม่ให้
โอ้
แต่ซีนอีกซีนหนึ่งที่ชอบอ่ะซีนที่หมอภาคภูมิคุยกับเทวดากิจ ตรงสะพานอ่ะ ที่เขาบอกว่าอะไรนะพรแค่นี้ก็พอแล้วอ่ะอะไรสักอย่างอ่ะพรจำได้ไหม
อ๋อไม่ต้องอะไรเยอะแค่ขอได้เป็นอย่างเงี้ยคือเอาแค่
อืม
เออที่บอกว่าให้พรคนอื่นมาเป็นร้อยปีอ่ะ
นี้ก็พอแล้ว
อ่
อืม
สำหรับตัวเองก็คือได้พรที่แบบว่าให้มาเจอคุณแค่นี้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
า อ่าไหนๆก็พูดถึงแล้วสองคนนี้เราก็มาพูดถึงเลย
ว่า
หมอภาคภูมิและเทวดากฤษ
อืม
ต้องบอกว่าการเล่นคู่กันของสองคนนี้น่ารักนะ
น่ารัก
น่ารัก
อืม
น่ารักเลย
น่ารัก
คือ ความที่น้องฟลุก มาเล่นมาเล่นสไตล์แบบเนี้ยคือคือเล่น เล่นพลิกสไตล์อย่างที่เรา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 บอกอะว่าเขาเล่นมาเล่นใหญ่ มาเล่น comedy
อืม
มันก็เลยมีความ เข้ากันกับ พี่จูดอะ พี่ยูยูโดเขาก็เล่นสไตล์นี้ก็ดีอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเห็นนะเขาเล่นเรื่องเออคุณหมีปาฏิหาริย์จะออกแนวแบบ
เคร่งเคร่งขรึมอืม
เครียดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยขรึมๆอะ
อืม
แต่พอมาเล่น comedy แบบเนี้ยเออมันน่ารักทั้งคู่เลย
ฟุกเองก็มาจากเครียดเครียดเนาะ
อืม
ด้ายแดงใช่ไหมด้าย
อืม
ดราม่าสายดราม่า
แดง
แต่ดราม่า
เออ
ไม่รู้บอกว่าสองคนนี้เล่น comedy ดี
อืม
น่ารัก แต่ก็ยังขัดใจ ที่ฉากที่มาเจอกันในอีเวนต์ คุณคุณไปยืนกอดกันอย่างนั้นได้ยังไง เขาเป็นดาราคุณ
อิจฉาเขาเหรอ
ไม่ได้อิจฉาแต่เราเป็นห่วง
เออเป็นห่วงภาพลักษณ์ถูกไหม
อื ม อื
อ่ะอัน
ม
โอ้โห
นี้เข้าใจได้เป็นมัมหมี่ไง
เอ
คลิปไปถึงไหนตอ
คนเป็นมัมหมี่
า
นไหนละคลิปอะใครถ่ายบ้างก็ไม่รู้นั่นน่ะ
อืม
ไม่เขาอาจจะเป็นแบบว่านึกออกมาคือแบบ ขออันนี้เป็นกลุ่มกลุ่ม close คือกลุ่มที่แบบคือแบบ
กลุ่มกลุ่มไว้ใจได้งี้เหร้ออืม
พูดได้ขอได เอออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่แต่หน้าหน้าตีอย่างหนึ่งตรงที่พอตอนเขาขอกอดที่สะพานแล้วบอกว่าจะขอตรงนี้กอดตรงนี้เลยเหรอไม่มี
ไม่มีทาง
เออแต่ก็
คนเลยนะตรงนั้นน่ะ
เออแต่ตอนนั้นประชาชี
เออแต่ต่อหน้าประชาชีไม่
แฟนคลับครบเป็นร้อยครบ
ไม่มีปฏิเสธเลย
ออก ออกแนวแบบไม่มีคนขอกอดไม่ให้แต่พอมีคนไม่ขอกอด
เออถ้ามีคนปุ๊บ
เออ
ให้งงเนี่ยใช่ไหม
อืมไม่ต้องขอเดี๋ยวกอดเองอย่างเงี้ยถ้าไม่มีคน
เออเออ เออเข้าใจได้
อืม
แต่ใดๆก็คือจำได้ด้วยการสั่งกะเพราหมูสับ ไข่
สาม
เก๋
ดาวสาม
จาน
จาน
เก๋
จาน
มาแต่พี่อะขัดนิดนึงอะตรงที่ตอนที่เทวดาฉานบอกว่าต้องรอให้ หมอภาคภูมิพิสูจน์ ความรัก
อืม
มันมัน
อืม
เจ้าหญิงออโรราไง
ยังไม่มีมันยังไม่มีพิสูจน์เลยอ่ะ
เจ้าหญิงออโรราไง
มัน
ไม่ตอนแรกอ่ะเข้าใจว่าอะไรรู้ป่ะเข้าใจว่าอ๋อเทวดากฤษอ่ะอาจจะถอดความทรงจำใส่ไว้ในแหวน
อืม
The Ring of the Power อย่างเงี้ยเหรอ
เออแบบว่าโอ๊ยแอบแอบเอาพัดเอาความทรงจำใส่แหวนไว้แล้วค่อยเราค่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
My precious
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นก็ล่ำ
ใช่ใช่ไหมเออ
อืม
ก็นั่นแหละคือมันยังไม่ได้พิสูจน์เลยแค่แหวนไปให้อ่ะมันมันยังดูไม่พิสูจน์อ่ะนึกออกไหม
ก็อาจจะเป็น
ไม่แต่เขาอะให้แต่เขาอะให้คนดูเห็นแล้วว่าหมออะ
ความเชื่อใจไหมแบบว่าของรักของหวง
คิดถึง หมอคือนึกออกว่า
อืม
อืม
ไอ้เรื่องราวก่อนหน้านี้แบบมองมองเห็นคนนั้นเตียงเติงไปตรวจไข้ปุ๊บก็กลายมาเป็นอะไรพอแบบไปแบบเออคนไข้นัดไปกินข้าวก็ยังคิดถึงนั่นนี่นู่นเลย
เออ
อะไรอย่าง
สรุปแล้วคนนั้นกลายเป็นพ่อสื่อ
เพราะซื่อเพราะสื่อพ่อรัก
นัดหมอไปกินข้าว
อืม
อืม
<laughs> หวังจะจีบหมอกลายเป็นว่า
กะกะเคลมเองโอด
เออ กลายเป็นว่าเป็นพ่อสื่อให้เพื่อนเฉย
เคลมให้เพื่อนซะงั้น
อืม
อ่าแต่อย่างน้อยเราก็ต้องยกความดีความชอบให้นางนะถ้าไม่มีนาง
ใช่ถ้ามีนาก็จะไม่มีอะไรเลยนะ
หมอภาคภูมิก็ไม่ได้ไปเจอ
ก็ต้องถูกแต่ว่าอย่างน้อยก็คือแบบเหมือนกับคือเทวดาชาอ่าเทวดากิจอะก็ได้ทำคุณให้กับคนคนนี้
อืม
ให้กับเขาอ่า
ถูกปะคือได้ดวงวิญญาณ
ใช่
ไปอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าอันนี้คือแบบว่าเขาใช้ใช้บุญไงไงเนี่ย
อืม
อืม
เออ
เปรียบเทียบอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ไม่มันก็ได้แหละอ่ะถ้าเรามองปุ๊บอ่ะ
แต่แต่แต่
คนนี้เคยช่วยเหลือเราแล้วอันนี้บุญของเขาที่เคยช่วยเหลือเราก็เราอาจจะได้ตอบแทนเขาโดยที่เราไม่ตั้งตัวไง
เออก็มีโอกาสก็มีโอกาสอย่างนี้อย่างน้อยก็มีโอกาสได้แทนคุณบ้างอะไรบ้าง
ถูกต้อง อ่ะอย่างน้อยเราไม่สมหวังแต่เพื่อนสมหวังวะอ่ะ
ก็ยังดีนี่เนาะ
เอออะไรอย่างงี้
อืม
อืม
เดี๋ยวเป็นของกูเป็นของเพื่อนกูก็ได้
เออเราทำไงได้เราก็เขาชอบเพื่อนเราเขาไม่ได้ชอบเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ถูกไหม
เออ
นี่พูดถึงเทวดาฉาหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> ห้ามพูดถึงเทวดาฉานจ้า
อืม
ใช่ไหมมีความรู้สึกว่าเทวดาฉานะชอบ
มีคนแถวนี้ห่วง
ห่วงมาก
ใช่ดูแล้วเทวดา
ชอบเทวดากฤษ
ชอบ
ชาน่าจะชอบเทวดากิจ
เรารู้สึกได้แหละ
แล้วเขาก็แบบคือเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง
ร้อยปีเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งร้อยปี
คนนี้คือมีแต่ให้อ่ะ
เออดูเขาดู
อืม
ให้จริง
ดูมาร้อยปีอ่ะ
อันนี้บียอน็
ก
อันนี้บียอนอย่างที่เอกบอกอ่ะ
อืม เหมือนประมาณว่ารักใครมากๆจริงๆสละให้ได้แม้แต่ชีวิตก็ก็คงเป็นแบบนี้ละมั้ง
ๆอืม
แต่เขาก็ เห็นยังเดินอยู่เนาะคือก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะมันจุดพลิกผันคืออะไรเพราะตอนแรกเราเห็นเขาสลายไปแล้วเนาะ
คิดว่าบอสน่าจะนั่นให้ปะ
อันเนี้ยก็คือ
ทุกอย่างมีแผนการ
แล้วบอสก็
แบบว่า
ของมัน
คือบอสอะก็เสียสละให้เทวดาฉานมาเป็นมนุษย์แล้วบอสก็สลายไปแล้วตอนเนี้ย
คือพี่ ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าตอนจบมันเหมือนเขาเหมือนจะทิ้งว่าจะมีภาคต่อนะนึกออกปะ
อาจจะเป็น
เพราะว่า
เออเป็นไป
เรื่องราวของเทวดา
จบ
ได้
จบ
ฉานต่อใช่ไหม
ยังจบแบบทิวเลียสที่แบบว่า หมอ
จะมาต่อก็ได้
หมอนั่งทำอะไรอยู่หมอนั่งแบบอึจึกอึจึกน่าเครียดมากเลยออกปะแทนที่จะจบแบบว่าบริบูรณ์เบ็ดเสร็จหวานหวานช่ำๆ
อืม
เออ
แบบกับเทวดากิจอะไรอย่างเงี้ยหมอภาคภูมิมานั่งทำอะไรน่าเครียดอะไรอย่างเงี้ยออกปะ
อืม
มานั่ง search อะไรระหว่างไม่ออก
มา search หาอะไรก่อน
เอออะไรอย่างเงี้ย Google จี ยู อย่างเงี้ยเนอะงงนิดนึงเนี่ย ก็เลยแบบเฮ้ย แล้วแล้วมาตอนแบบนึกออกไหมที่มันมีก่อนหน้าที่จะมาซีนนี้อีกแล้วก็มีหมอแบบเดินสวนกันอย่างเงี้ยกับ
ไม่แน่ก็ไม่แน่พี่ปอนอาจจะ
อ่ะไม่ใช่เออเออน่ะเทวดาเดินสวน
อาจจะไป อาจจะมูฟไปที่ตัวละครอื่นก็ได้แต่ในเรื่องเดียวในจักรวาลเดียวกันอะไรอย่างนี้
ไม่รู้ไม่รู้ เออไม่รู้ไงคือแบบ
ก็เป็นไปได้
เออแต่ก็แบบก็ก็ไม่รู้ว่าอ๋อหรือหรือว่าจะเป็นแบบว่ากับน้องเจมส์เทวดาน้องเจมส์
โอ้
โอ
เทวดาเจมส์
เอ้
แต่น้องเจมส์ไม่ไม่มาเลยเนอะอีพี
อ Another
เทวดา
นี้
story
เทวดาเจมส์ไม่ออก
ใช่
อืม
เลยเนาะ อี พี เนี้ย
เออ
เออ
ประมาณนี้แล้วเป็นยังไงกันอีกมีอะไรอีกมีอะไรอยากพูดอยากคุยจาก จากจากอ๋อเรื่องยังไม่พูดถึงถึง เราพูดถึงการแสดงเออพูดถึงอะไรนะ character ของน้องๆกันไปแล้วใช่ไหมเหลือเทวดาฉานของพี่แหละ
คือตอนเนี้ย กำลังพยายามดูอยู่ว่าใน Google เนี่ย เขาเขียนว่าอะไรมองไม่
เขา search ว่าอะไรใช่ไหม
ว่า
เห็น
อะไรใช่ไหมมัน
อะไร
มันมองไม่เห็น
เบลออ่ะใช่ไหม
มองไม่เห็นน
มันเบลอ
มันมันบาง
ะ
รู้แค่ว่า search
เขาเรียกอะไรนะมันมันกลืนไปกับ พื้นหลังอ่ะ
background
มัน
เออเลยอ่าน
วิธี
เบลอ
ไม่ออก
การอะไรสักอย่างอ่ะ อะไรในตัวเองอ่ะไม่รู้อ่ะ
การอะไร อะไรนะ
หรือเราต้องถามมองแบบมองแบบมองภาพสามมิติแบบเมื่อก่อนที่มันมีสมุดสามมิติแล้วแบบมี
<laughs>
วิธีการของเราคือพี่ปอนเราก็บอกว่าแฟนช่องครับ
ไดโนเสาร์เสาร์ใช่ไหม ไม่ใช่
เออ
เออ
เออเขา search ว่าอะไรครับช่วยบอกหน่อย
หมอภาคภูมิ search ว่าอะไรบอกเราหน่อยเรา
ง่าย
เออ
อายุเยอะ
กว่านั้น
เนื่องจากสายตาเราไม่ดี
แล้วเรามองไม่เห็น <laughs> เราอายุเยอะแล้วเรามองมันไม่เห็นเรายอมรับ
ง่ายกว่านั้น ถามผู้กำกับกันดีกว่า
<laughs>
เออ
<laughs> ไปถามผู้กำกับกันดีกว่า
อ่ะ
แชมป์แชมป์ไปถามพี่กี่ให้หน่อยสิอุ้ย
โอเค เอออันนี้ผู้จัดเลยนะ โอเค
<laughs>
วันนี้ก็คุยมีพี่มีพี่กี่เป็นเจ้าของร้านด้วยนะวันนี้
เดี๋ยวถ้ามีโอกาส
เอ
เออ
โอ้ยเซอร์ไพรส์น
อ
มาเล่นเองอ่ะ
ะ
ได้ค่าตัว
อืม
เซอร์ไพรส์นะ
ไหมไม่รู้ฝากถามด้วยนะว่าได้ค่าตัวเปล่า
อัดยายซื้อขนมยายเหรออย่างนี้เหรอ
เออ
<laughs> ใช่
เออ
เออ แต่น่ารักน่ารักน่ารักจังเลยแล้วก็ออกมาแล้วแบบ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ออกมาเพื่อจบอ่ะ เออออกมา
<laughs>
เออดีดี
อืม
อย่าเสียงดังเสียงเข้าคลิป
โอเค
เออ
<laughs> ชอบ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เจ้าของร้านหรือ manager เอาดี
เออเออ
ๆทำหน้าที่ดีกว่าผู้จัดการส่วนตัวอีกนะ
แล้วมีแบบว่ามองแรงผู้จัดการหลายรอบเลยนะ
เออ
เออ
<laughs> แล้วผู้จัดการจะชวนคุยอย่ามองแรงมองแรงฉันจะคุยเองไม่ต้องเธอไม่ต้องอะไรเงี้ย
เออ เออ
น่ารักดีครับแล้วแล้วแล้วทุกคนเป็นไงบ้างเห็นดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกแบบไหนยังไงรู้สึกเหมือนพวกเราไหมแตกต่างจากพวกเราหรือเปล่าเอ๊ะ
อืม อืม
พวกเรายังมีอะไรพูดอีกปะ
อันเนี้ยนะก็ cover แล้ว
นิดนึง
อ่าเรื่องหนึ่ง
อ่ะว่ามา
สั้นจัง
อ๋อ
หก อี พี จบแล้ว
เขาอาจจะมี
นิดนึง
part extension ไปอีกหก อี พี ใน part อื่นก็ได้ปะ
เออ ก็อาจจะเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ไงเขาทิ้งท้ายไว้ไงว่าอาจจะมีภาค
เออ
ไม่รู้ว่าจะไป
ต่อ
มันก็ต้องมีคอนอะไรเงี้ย
ต่อแบบ Another
เออเขาอาจจะมีภาคต่ออีกเปล่า
Universe ของนางหรือเปล่าอะไรไม่รู้จริงๆแต่ก็อย่างอย่างที่บอกนะครับว่าแบบว่าขอให้อย่างน้อยเนาะไปดูเรื่องนี้อะไรบางอย่างแล้วมันสามารถกลับมาแบบย้อนดูพวกเราตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยหรือง่ายๆเลยกับความสุขที่แบบว่าคุณแฝดสามผู้ป่วยในในห้องนั้นได้ให้กับเราอะไรเงี้ยพี่ว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบโอ้ยแค่นี้ก็มีความสุขมากแล้วกับการได้ดูซีรีส์เรื่องนี้อะเนาะมันก็มันก็ตอบโจทย์อะไรได้มากมายแล้วนะครับกับชีวิตเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าถ้ามีอะไรยังไงอยากมาแชร์ให้พวกเราฟังว่าเฮ้ยดูแล้วรู้สึกแบบนั้นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ชอบตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นพิเศษเพราะว่ามีเหตุผลอะไรแบบไหนยังไงเชื่อมโยงยังไงกับชีวิตตัวคุณเองอะไรเงี้ยมาเล่าให้พวกเราฟังบ้าง
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่ ครับ
พวกเราพวกเราก็ไม่ต่างอะไรจากคุณป้าที่ขาย ชานมไข่มุก
ลูกชิ้นปิ้ง
น้ำแดงอะไรเงี้ยที่ <laughs> เออที่ต้นโพต้นนั้นนะครับอยากรู้อยากรู้ไปหมดเราก็อยากนำเสนอไปหมดจริงๆ
อืม
เอาละครับวันนี้พวกเราสี่คนต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับที่มาใช้เวลากับพวกเรานะครับขอบคุณวากะนะครับที่ผลิตผลงานดีแบบนี้ขอบคุณหมอแซมที่เนาะอันนี้ตัวต้นเรื่องเจงสารก่อการความรักจริงๆนะครับก็คือสารตั้งต้นก่อการความรักจริงๆก็คือกับบทประพันธ์นะครับเรื่องภารกิจนายเทวดานะครับแล้วก็รวมถึงนักแสดงทุกคน
ครับ
นะครับทีมงานทุกคนในเรื่องนี้นะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่
YouTube Channel Twitter ไอ จี Facebook แล้วก็ TikTok นะ ฝากด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ ดูคลิปนี้ ถ้ายังไม่สมัครเป็น เออถ้ายังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกดด้วยนะจ๊ะ
ใช
ถูกต้อ่งแล้วก็ใครอยากจะด
เอาวันนี้พวกเราสี่คนู ยังไง
ใครอยากจะดูตัวซีรีส์เต็มๆครบทั้งหก
อ่ะ
อี พี ก็ไปดูได้ในวิวนะจ๊ะ
วิวนะจ๊ะ
วิว
ไปดูในวิวนะจ๊ะ แต่ถ้าดู React ทั้ง หก อี พี ก็อย่าลืม Channel Fanboy นะคร
คั
บ
ถูกต้องครับ
รับ
เอาละครับ วันนี้พวกเราสี่คนคงต้องลากันแล้ว เจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรแบบไหนยังไงติดตามกันนะจ๊ะ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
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 บาย
ไป
บาย